ดูบอกว่ายิงนัดเดียวล่วงเลย
Hey you you I send you you friendly my friend you โอเค where you go
มันอยู่ตรงไหนครับ
แบงค์หาพี่แบงค์กูเจอพวกคนหนึ่ง where you go come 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 my team my team go my team come on come on
ผมจะเกิดหน้าบ้านนะ
เห็นพอเห็นพีแม่งวิ่งหนี
เฮ้ยกูเจอเพื่อนเว้ยเจอเพื่อน where you go
ผมจะเกิด
Go in camp my camp come here come here come here my camp in here
เฮ้ยผมเกิดหน้าบ้านผมตายไหมเนี่ย
You know kill me okay my friend พี่อยู่ข้างบ้านน่ะ อยู่กับเพื่อนเดี๋ยวรีบมาหาดิมีเพื่อนเดินมา
เจอเพื่อน
อยู่กับเพื่อน
รับน้อง
แคมเล็กแคมเล็กแคมเล็กก็ลงวิ่งไปเขาวิ่งไปสะพานอะแถววิ่งสะพานวิ่งอัพ
เฮ้ยกูหลุดไอ้สัตว์เลยแบงค์มาหาตรงพี่ดิออกมารีบมาหาตรงพี่เลยมีเพื่อนฝรั่งคนหนึ่งเร็ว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 แม่งอย่าไปยิงมันนะไอ้ตรงชื่อ AA นำหน้ามั่วๆแบงค์รีบออกมาหน้าบ้านออกมาตรงรถตู้แล้วเดินไปหลังบ้านอ่ะไกลๆอ่ะพี่กำลังเข้าอย่ามันฆ่าพี่นะเว้ยเสื้อขาวเสื้อขาว ชื่อ A มั่วๆชื่อมั่ว
ๆพี่ไม่ไว้ใจเพื่อนพี่เหรอ
ไม่ไว้ใจแม่งต่อยพี่ตายอ่ะ
พี่เถอะเก็บของ
พี่กำลังเกิดแล้วเนี่ยใครได้มาคุ้มกันเลยดิ
ผมเราวิ่งไปพี่หนึ่งใจเย็น
Where you go my friend my friend
เกิด
โอ้
สามตัวนะ
อยู่บ้านอยู่บ้าน
แทงน้ำมาสามตัวเลยเกิดพร้อมกัน
Yeah come on come on
บิวจอนเข้าเกม
อย่ายิงมานะอย่ายิง my friend my friend
เดี๋ยวกำลังเข้าอ่ะ
เฮ้ยพามันไปแคมป์ก่อน
คือในเกมซีซั่นอะไรเนี่ย
เออเนี่ยเข้าพี่เข้า
I give sniper for you come on
sniper ให้มันไม่มีลูก
จะให้มันเลยเหรอพี่
ไม่ให้มีคนได้มีคนอยู่แม่งวิ่งมาหลุดจัดการซอมบี้ได้แบงค์
เอาจะไหนให้มันแล้วก็กินคนตาย
ทำเหมือนดาโกต้าดิเอา snipe ให้มันแล้วก็ลุมต่อยมันนะ
เออได้จัดได้จัดให้
ไม่ใช่คลิปนั้นอ่ะ
เดี๋ยวพี่เอา snipe มัน
ใครเขายิงอะไรวะ
ยิงซอมบี้เฮ้ยเรามีเพื่อนเราสองมาหากูเดเรามีเพื่อนเดินทางด้วย
พี่ถอดแม็กมันเลย
เฮ้ยมีคนอยู่ด้านหลังตายแล้วตายแล้ว-15แบงค์ไม่เก็บของดิแบงค์
คุ้มครองเพื่อน
มียาป่ะเป้
แบงค์ไม่เก็บของเนี่ยด้านหลังอะตรงต้นไม้อะตรงไปตรงไปขวามือเดี๋ยวขวามือขวามือขวามือตรงต้นไม้อะต้นไม้เออนั่นแหละกระโดดดูอยู่หลังต้นไม้อะ
ดังเกินไปป่ะ
เนี่ยนะ
รีบพามันไป
เออ-15มีของปะ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
เออช่างมัน
มันเหมือนซอมบี้เดินตามอ่ะ
เออ where you go my friend
เอายาป่ะเอายาไป
ไม่เอาไม่เอา
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวขอเดี๋ยวบอกคุ้มกันเพื่อนดีๆนะ
Here my friend เออ from here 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 ให้ปืนมันก่อน
Find the hole.
เอาปืนไม่ลูกให้มัน
มี7 นัด มี7 นัดระวังด้วย
เฮ้ย
ไอ้มีคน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 มีเอสขวามือขวามือมีคนชุดน้ำตาลข้างหลังหันหลังหันหลังหันหลังเห็นยัง
เห็นแล้ว
อุ้ยผมต้องทิ้งหลอดแล้วโอ้ตายเลยเนี่ย
หลับ
โอเค my friend
เอ้ยเพื่อนพี่ช่วยพี่ยิงไว้
เจ
ไอ้เพื่อนเราตาย
ใช่เหรอ
แบงตายแบงตาย
เอาเชียร์แล้ว
บอกแล้ว
เป็นไงฆ่าไปกี่ตัวแล้ว
Come on my friend
ได้เพื่อนแล้ว
ฆ่าไปแล้ว
แบงค์รีบกลับมาเก็บของ
เดี๋ยวเอาสไนเลยพี่เอส
Yeah, my friend die.
My friend die. Oh my goodness.
Come on guy.
เก็บลูกซองเก็บลูกซองก่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันเอาลูกซองยิงเราไอ้สัตว์ Yeah, my item, my friend, come on, come on.
Come on
ใครก็ได้เก็บอาหารหน่อยได้ไหม
Come on.
My friend, come on here.
Hey man, hello.
แม่งดิสวะได้ปืนแล้วดิสเลยว่ะ
ไม่ใช่ปืนกาก come on my friend. Here item for my friend. บอกให้มันเก็บดิ Here here.
Give you give.
Yeah, give you give you.
เพื่อนพี่ยศอะไรวะเนี่ย
ยศ bandit เฮ้ย hitman hitman hitman.
Yeah, friendly friendly.
ไม่
Give my item my friend.
Yeah, go.
Come on, my medicate. Come on.
Come on, come on.
พี่ผมมี MP7 ให้มัน
Okay.
เชื่อมันเข้าแคนเชื่อมันเข้าแคน
Thailand, Thailand.
And you?
Thailand.
ล็อกเกอร์ล็อกเกอร์
นี่ของใครวะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูเอาปืนให้มันแล้วมันลุมต่อยมันโอเคไหมถอดของให้หมดถอดของให้หมดถอดของให้หมด
พี่จะทำ
มันไปเลย
ชื่อเสียงคนไทยแปดเปื้อน
ทำอย่างนั้นเลยเอี้ยวจะด่าคนไทยเอาดิ
เฮ้ยในบ้านคนนึงอ่ะ
Yeah.
ใครโดนของเพื่อนวะ
ผมเก็บน้ำผมเก็บน้ำ
My friend อ๋อ
เฮ้ยน้ำมันก็ของเพื่อนไม่ใช่หรอ
เอาเลยเอาเลย
Hey man.
เฮ้ยใครจะลุมต่อยมัน
เฮ้ย
พร้อมยังพร้อมยัง Here my friend from item for you.
Yeah.
Here item for you.
ต่อยเลย
ต่อไปยิงตายแล้ว
น้ำ1 3 1 2 3ต่อยเอ้ย
ไอ้เหี้ย
Yeah, I'm funny.
Sorry my friend.